สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนเด้อครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านเด้อครับพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมในช่องนี้เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับพี่น้องครับผม หมายเฮาก็จะเป็นหมายเดิมเด้อครับพี่น้องครับ ผมจะให้เบิ่งหมายเด้อครับพี่น้องครับผม หมายนี้เด้อครับพี่น้องครับ ใส่ไปนี่ครับผม แล้วก็หม่องนี้เด้อครับพี่น้องครับ หมายเก่าเฮาครับพี่น้องครับผม บ่มีหม่องใส่แล้วครับพี่น้องครับ ก็เลยสิมาซ้ำหมายเดิมเด้อครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปพุ้นเลยครับพี่น้องครับผม เหยื่อเฮาก็จะเป็นไก่ต้มเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมได้ใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ทุกหลังเลยครับ มื้อนี้ก็สิลงรอบ 16 หลังเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เอามาเบิดเลยครับพี่น้องครับผม ไปครับพี่น้อง ผมสิใส่ให้เบิ่งจักหลังสองหลังเด้อครับพี่น้องครับผม เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้แหวกหญ้าเด้อครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม มาครับพี่น้องครับผม หลังแรกครับผม ก็สิใส่หม่องนี้เด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ หันหน้าปากลอบนี้เข้าข้างในเด้อครับ เข้าในฝั่งเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮ็ดให้ข้างล่าง ให้ดินข้างล่างมันเสมอครับพี่น้องครับ เพื่อสิวางลอบตัวนี้ลงข้างล่างแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็นะ เฮ็ดให้ปากลอบตัวนี้ให้มันเสมอกับดินเด้อครับพี่น้อง ง่ามันครับ ง่าข้างล่างให้มันเสมอนะครับ เพราะว่าปลาไหลมันจะเข้ามากินเหยื่อครับ มันจะหาทางเข้าบ่พ้อครับ นี่ครับผม ครับ แบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ เอามันเสมอเด้อครับพี่น้อง ปากเขา ครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ แบบนี้แล้วครับ ก็หาหญ้าปกจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพื่ออำพรางสายตาคนครับ เดี๋ยวคนมาขโมยครับ ครับพี่น้องครับเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้องครับซ้ำนี่แหละครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สองด้วยครับพี่น้องครับผมนี่จะใส่ให้เบิ้งด้วยครับพี่น้องครับ ผมได้แหวกยาวแล้วครับพี่น้องครับผมเบิ้งกันเลยครับพี่น้องครับผม นี่ครับวางลงเลยครับพี่น้องครับผม แล้วก็เฮ็ดข้างล่างให้มันเสมอเลยครับพี่น้อง ครับผม ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ เฮ็ดข้างล่างมันเสมอเลยครับพี่น้อง ได้ให้ดินเข้าไปตันหู้ด้วยครับ ครับซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับแล้วก็หาหญ้าปกด้วยครับพี่น้อง ครับผมเสร็จแล้วครับพี่น้องครับผม ผมให้ใส่เบิ้งแค่เบิ้งสองหลังด้วยครับพี่น้องครับผม ว่าคำหน่อยครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนแรกนะครับพี่น้องครับผม ครับผมพอกันมื้ออื่นเช้าด้วยครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้ส่องบ่าวน้อยพาเลาะกับที่พามายามตุ่มดักปลาไหลที่ ใส่ไว้เมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับไปติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับว่ามื้อนี้เราจะหมานคือบ่หมานเนาะครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับผม ใส่อยู่นี่ด้วยครับพี่น้อง ลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับ โอ้ ได้ตัวครับผม ได้ตัวครับ ครับพี่น้องอีกหลังหนึงก็อยู่นี่เด้อครับผม ลุ้นกันเลยครับทางสั้นเนี่ยเด้อครับพี่น้องลงยากครับผม โอ้ ทางสั้นครับพี่น้อง ครับผมนี่ครับ ลุ้นกันเลยครับ โอ้ปลาไหลหน่อยลูกมันครับพี่น้อง สามตัวครับ รุ่นลูกสามตัวครับมาครับอีกหลังหนึ่งนะครับผม ครับเราก็ใส่อยู่ในป่าหญ้าแบบนี้เด้อครับพี่น้องขันไปใส่น้ำบานเฮาครับผม ครับแบบนี้ครับพี่น้องครับ รับรองครับ ได้ตัวเลยครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้บ่เข้าครับพี่น้อง บ่เข้าครับผม พี่น้องรุ่นกันครับผม นี่ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งครับ บังเลยครับพี่น้องว่ามันนี้เขาจะ บังเลยครับผม โอ้ บ่เข้าเลยครับพี่น้อง มาครับ อีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ ยุงก็หลายๆ พี่น้องเลย โอ้ ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ใส่เอฟเลยครับ ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งนะครับผม เป็นไงเนาะ โอ้ ได้ตัวครับพี่น้องครับผม ใส่เอฟเลยครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่เลยครับพี่น้องครับผม มาครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับผม ทางอาจจะสั้นเด้อครับพี่น้อง ทางมันสั้นครับ โอ้ บ่เข้าครับพี่น้องครับ นี่ก็สิมาสรุปยอดกันเด้อครับพี่น้องครับผม ใส่ตุ้ม 16 หลังได้ปลาไหลสามตัวเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผม สามตัวนี้ก็สิไปปล่อยนะครับพี่น้องครับ ตัวน้อยๆ ครับผม สิปล่อยไปครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ถึงจะเป็นช่องยังบ่เติบโตปานใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งครับ ที่ผมได้เฮ็ดคลิปออกไป พี่น้องจะได้รับชมกันเลยครับพี่น้องครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ